สวัสดีครับผม Is-Sara ครับ หลังจากที่ผมได้ทำคลิปสัตว์และสิ่งมีชีวิตในตำนานของญี่ปุ่นไปแล้ว ในคลิปนี้จะเป็นของเกาหลีกันบ้าง ซึ่งก็จะมีสัตว์ในตำนานบางตัวที่น่าสนใจ และก็น่าจะชอบกันนะครับ อ้อ แล้วถ้าดูๆไปแล้วชอบคลิปนี้ รบกวนกดไลค์ กดติดตาม ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนี้ต่อให้เพื่อนๆอีกนะครับ หรือจะคอมเมนต์แนะนำเพิ่มเติมก็ยินดีครับ ผมจะอ่านทุกคอมเมนต์เลย ขอบคุณครับผม ถ้าจะเล่าถึงสัตว์ในตำนานของเกาหลี ที่คนรู้จักกันเยอะก็คงไม่พ้นเจ้า Dokkaebi หรือที่ติดปากก็คือ Dokkaebi ถ้าผมเรียกผิดหรือสลับกันต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะติดมาจากการเล่นเกม ถ้าเจ้าตัวนี้อยู่ในฝั่งตะวันตกก็อาจจะมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าก๊อบบิน แต่มันแตกต่างกันที่พวกก๊อบบินจะมีไหวพริบที่ด้อยกว่า แต่มันมีความดุร้ายมากกว่า ในเรื่องเล่าของเกาหลี Dokkaebi มักจะถูกพรรณนาเป็นสิ่งมีชีวิตที่เหมือนกับเทพเจ้าในท้องถิ่น และจะได้รับการบูชาจากคนในท้องถิ่น บางคนก็เล่าว่าถ้าเคารพบูชา Dokkaebi หรือทำให้มันพอใจก็จะได้รับพรหรือได้รับการปกป้องจากมัน ส่วนนิทานยอดนิยมของเจ้า Dokkaebi ก็คือ Dokkaebi และชายชรา มีชายชราอยู่คนหนึ่ง ใช้ชีวิตอยู่บนภูเขาเพียงลำพัง จนอยู่มาวันหนึ่ง เจ้า Dokkaebi ก็ได้เดินมาพบกับชายชรา จึงหวังจะแกล้งด้วยการหลอกให้ชายชราตกใจ ซึ่งชายชราก็ตกใจจริงๆ แต่เจ้า Dokkaebi ก็ต้องงุนงง เมื่อชายชรายื่นน้ำให้กับเจ้า Dokkaebi กิน ทั้งคู่จึงได้พูดคุยกัน แล้วก็คุยจนถูกคอจนเป็นเพื่อนรักกัน จากนั้น Dokkaebi ก็มาเยี่ยมเยียนชายชราทุกวัน ทำให้ชายชราคลายความเหงาไป จนมาอยู่วันหนึ่ง ชายชราได้ก้มลงไปมองหน้าตัวเองในแม่น้ำ แล้วเห็นว่าหน้าตาของเขาจากเงาสะท้อนในน้ำได้เปลี่ยนไปคล้าย Dokkaebi เพื่อนรักของเขา เขาจึงคิดว่าเขาอยู่กับเพื่อนที่เหนือธรรมชาติบ่อยเกินไปแล้ว และกลัวว่าเขาจะกลายเป็นเจ้า Dokkaebi จึงคิดที่จะตัดความสัมพันธ์ของเขากับ Dokkaebi เพื่อนรักลง เมื่อ Dokkaebi มาเยี่ยมชายชราตามปกติเหมือนวันที่ผ่านๆมา ชายชราได้พูดคุยและแกล้งถามว่าเจ้ากลัวอะไรมากที่สุดในชีวิตหรือ Dokkaebi ก็ได้ตอบอย่างไม่คลางแคลงใจต่อชายชราว่า ข้าน่ะกลัวเลือดเป็นที่สุด แล้วมันก็ถามกลับว่าแล้วเจ้าล่ะ ชายชราก็ตอบว่าข้าน่ะกลัวเงิน ข้าน่ะทนเห็นเงินไม่ได้เลย ข้าจึงหนีมาใช้ชีวิตบนภูเขาแบบนี้ยังไงล่ะ เป็นใครก็ต้องงงใช่ไหมครับ ผมก็งงว่าปู่แกคิดอะไรอยู่ แต่เจ้า Dokkaebi ก็ไม่ได้ตกใจอะไร เพราะเชื่อว่าชายชราคงกลัวเงินจริงๆนั่นแหละ เช้าวันรุ่งขึ้น ชายชราได้ทำการล้มวัว แล้วนำเลือดมาชโลมที่กระท่อม และบริเวณรอบบ้านของเขา เมื่อเจ้า Dokkaebi มาเห็น จึงหวาดกลัวและโมโหชายชราเพื่อนรักของมัน และได้ตะโกนว่า ในเมื่อเจ้าทำแบบนี้ ข้าจะนำพาสิ่งที่เจ้ากลัวที่สุดในชีวิตมาสู่เจ้า เจ้าเพื่อนทรยศ แล้วมันก็จากไปด้วยความโมโห เช้าวันรุ่งขึ้น เมื่อชายชราเปิดประตูออกมาจากกระท่อม และได้พบกับเจ้า Dokkaebi ที่ยืนรอชายชราอยู่แล้ว ซึ่งวันนี้มันมากับถุงใบใหญ่ แล้วมันก็ขว้างถุงใบใหญ่นั้นใส่ชายชรา แล้ววิ่งหนีไป เมื่อชายชราแกะถุงนั้นดูก็ต้องตกใจ มันคือเงินจำนวนมากที่อยู่ในถุงนั้น อย่างที่เขาเคยบอกว่าเขากลัวนั่นเอง ชายชราลูบปากแล้วบอกว่า โอ้ยเธอหวานเจี๊ยบ อันนี้ผมแต่งเองนะครับ จากนั้นชายชราก็กลับลงไปที่หมู่บ้าน และใช้ชีวิตบั้นปลายอย่างเศรษฐี ถ้านึกถึงผีในฝั่งเอเชียส่วนใหญ่แล้วแล้วก็ มันจะมีลักษณะคล้ายๆกันก็คือ จะมีลักษณะที่เป็นผู้หญิงใส่ชุดสีขาว ผมยาว และมีใบหน้าที่ไม่ค่อยน่าพิสมัยนัก เชื่อว่าผีเหล่านี้จะอยู่รอบๆสถานที่ใดสถานที่หนึ่ง ที่ยังไม่สามารถจัดการตัวเอง หรือปัญหาที่เขายังยึดติดอยู่ได้ หรือเกิดจากความเครียดแค้นก็ตาม ซึ่งผีชนิดนี้ก็เป็นหนึ่งในบรรดาสัตว์ในตำนานของเกาหลีเช่นกัน ที่มีชื่อทั่วๆไปว่าควีชิน ซึ่งควีชินที่ถูกเล่าหรือพูดถึงมากที่สุดก็จะมีอยู่สองประเภท นั่นก็คือชอนยอควีชิน ผีหญิงสาวพรหมจรรย์ และมุยควีชิน ผีน้ำ ชอนยอควีชินนั้นเกิดจากความเชื่อในศาสนาพุทธ และหลักจริยธรรมของขงจื้อที่ได้รับอิทธิพลมาจากจีน เนื้อหาจะสอนเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตและหน้าที่ของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นความกตัญญู หน้าที่ของลูก หน้าที่ของพ่อแม่ และความเคารพต่อสามีเป็นต้น ซึ่งไม่น่าเชื่อเลยว่าหลักคำสอนต่างๆนี้จะทำให้เด็กสาวคนหนึ่งเป็นชอนยอควีชินได้ ว่ากันว่าชอนยอคือวิญญาณของหญิงสาวที่ถูกสาปแช่งและเสียชีวิตก่อนที่จะเสียพรหมจรรย์ นั่นเท่ากับว่าชีวิตนั้นไร้ความหมาย เพราะไม่สามารถทำตามหลักธรรมคำสอนได้ในเรื่องของการแต่งงาน ด้วยความที่ยึดติดกับเรื่องนี้จึงทำให้เธอเป็นวิญญาณชั่วร้าย คอยหลอกหลอนผู้คน โดยจะปรากฏกายเป็นรูปร่างที่เป็นหญิงสาวผมยาว ใส่ชุดฮันบกสีขาวที่มีชื่อเรียกว่าโซบก ส่วนหน้าตาก็จะมีหน้าตาคล้ำ มีน้ำตาไหลเป็นเลือด ชอนยอนี้จะชอบถูกเล่าเพื่อเอามาขู่ผู้หญิงในสมัยก่อน ในเรื่องการออกเรือนหรือการแต่งงาน เป็นกุศโลบายในการเพิ่มประชากรเพื่อพัฒนาประเทศ ซึ่งความเชื่อนี้ถูกเล่าต่อๆกันมาจนถึงปัจจุบัน ความน่าเชื่อถือเรื่องนี้เริ่มเริ่มลดลงไป เพราะว่าคนสมัยนี้กลัวอย่างอื่นซะมากกว่า แต่ถ้าเจอคนเฒ่าคนแก่ หรือคนที่อยู่ในชนบทก็อาจจะเจอคำถามคลาสสิกอยู่บ้างว่า แต่งงานหรือยังลูก และอีกเรื่องหนึ่งของควีชินก็คือมุยควีชิน ที่คล้ายๆกับผีพายบ้านเรา มันเกิดจากคนที่เสียชีวิตอย่างโดดเดี่ยวในแม่น้ำ ทะเลสาบ หรือแม้กระทั่งอ่างอาบน้ำ ส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงที่ถูกสังหารอย่างรุนแรง และถูกกำจัดหลักฐานในแหล่งน้ำขนาดใหญ่ จึงทำให้ไม่มีคนพบศพหรือรับรู้การตายของเธอ จึงไม่สามารถทำพิธีกรรมตามศาสนาได้ ทำให้วิญญาณผู้เสียชีวิตนั้นต้องติดอยู่ในความโกรธอาฆาตต่อคนที่ทำลายชีวิตของเธอ แต่ในขณะที่เป็นวิญญาณร้ายแล้ว มุยควีชินจึงมักดักทำร้ายคนที่ทำกิจกรรมต่างๆในแม่น้ำ ด้วยการดึงลงมาในน้ำด้วยแขนอันทรงพลัง และทำให้เหยื่อนั้นจมน้ำตายในที่สุด แต่ในบางครั้งก็อาจจะปรากฏกายมาเพื่อขอความช่วยเหลือบางอย่าง และถ้าใครปฏิเสธคำขอนั้นแล้วเราก็อาจจะต้องพบกับความตายอย่างลึกลับก็เป็นได้ ต่อมาคือเรื่องสุนัขจิ้งจอกเก้าหางที่เรารู้จักกันดีทั้งในญี่ปุ่นและจีน ช่องเราก็เคยทำคลิปของคิซุเนะของญี่ปุ่นมาแล้ว ซึ่งเป็นสุนัขจิ้งจอกเก้าหางเหมือนกัน ถ้าเพื่อนๆสนใจก็สามารถกดลิงก์ใต้คลิปได้นะครับ สนุกไม่แพ้กันเลย ในเกาหลีนั้นก็มีจิ้งจอกเก้าหางกับเขาด้วยเหมือนกัน โดยมีเรื่องราวบางเรื่องที่ถูกเขียนลงในซัมกุกยูซา หรืออนุสรณ์แห่งสามก๊กเกาหลี โดยจิ้งจอกเก้าหางนี้จะมีชื่อว่ากูมิโฮ ที่ถูกเล่าสืบต่อกันมารุ่นสู่รุ่น และมักจะพบกูมิโฮในนิทานพื้นบ้านทั่วไปของเกาหลี ตำนานเล่าว่าสุนัขจิ้งจอกตัวนี้มีอายุยาวถึงพันปี มีพลังวิเศษสามารถแปลงร่างได้ ส่วนใหญ่จะแปลงร่างเป็นสาวสวย และปรารถนาที่จะใช้ชีวิตในฐานะมนุษย์ตลอดไป ซึ่งวิธีการบรรลุเป้าหมายก็มีวิธีที่แตกต่างกันไปตามตำนาน เช่น บางคนบอกว่ากูมิโฮจะต้องรอเป็นพันปี จึงจะกลายเป็นมนุษย์ได้ ส่วนเรื่องอื่นๆก็จะมีกูมิโฮจะต้องกินตับของผู้ชาย หนึ่งพัน คนภายใน หนึ่งพัน ปี เพื่อให้ได้กลายเป็นมนุษย์ อันนี้น่าจะเหมือนปอบบ้านเรามากกว่า แต่อีกเวอร์ชันหนึ่งก็บอกว่ากูมิโฮสามารถกลายเป็นมนุษย์ได้ หากมีอายุยาวถึงพันปี โดยไม่ต้องกินไม่ต้องฆ่าอะไรเลย ซึ่งไม่ว่ารายละเอียดจะแตกต่างกันอย่างไร สิ่งหนึ่งที่แน่นอนที่สุดคือความปรารถนาอันแรงกล้าของกูมิโฮ นั่นคือการที่ได้เป็นมนุษย์ แล้วก็ในเกาหลีก็มียมทูตที่ทำหน้าที่นำพาดวงวิญญาณของผู้เสียชีวิตไปยังภพภูมิหลังความตายเหมือนประเทศอื่นๆเหมือนกัน แต่จะมีรูปร่างและทัศนคติที่แตกต่างกันออกไป ทั้งดีบ้างไม่ดีบ้าง โดยยมทูตของเกาหลีนั้นจะมีชื่อเรียกว่าโจซองซาจา ยมทูตบางศาสนาหรือบางประเทศนั้นจะมีหน้าที่จัดการกับวิญญาณ หรือสามารถตัดสินได้ว่าควรมีชีวิตอยู่ต่อหรือไม่ แต่โจซงซาจานั้นมีหน้าที่แค่นำดวงวิญญาณเท่านั้น รูปร่างหน้าตาของโจซงซาจาจะมีความคล้ายมนุษย์ สวมชุดฮันบกสีดำ สวมหมวกเกาหลีโบราณสีดำ มักจะมีกระดาษที่เขียนข้อความทางศาสนาเป็นอาวุธ ใบหน้าของเขามีลักษณะขาวซีด ดวงตาลึก หรือบางครั้งก็จะไม่มีหน้าตาเลย เชื่อกันว่าโจซงซาจานั้นทำงานให้กับเทพยุนมะราชาแห่งนรก พวกเขามักจะปรากฏตัวให้เห็นบ่อยๆ ในสถานที่ที่มีคนเสียชีวิตจำนวนมาก เช่น โรงพยาบาล สุสาน หรือสถานที่เกิดอุบัติเหตุ ซึ่งเขาจะนำทางดวงวิญญาณไปตามถนนฮวังชอน หรือถนนสู่วิญญาณหลังความตาย ซึ่งถ้ามีใครฝันเห็นถนนสายนี้ ถือว่าเป็นลางร้าย ถึงแม้โจซองซาจานั้นจะมีความเคร่งครัดในการทำงานมากขนาดไหน บางเรื่องเล่าก็เล่าว่าเขาก็มีความเห็นอกเห็นใจมนุษย์ และช่วยคลี่คลายปัญหาที่ยังค้างคาอยู่ หรือให้เวลาผ่อนผัน ก่อนจะนำดวงวิญญาณของพวกเขาไป แม้กระทั่งเล่าว่ามีการติดสินบนเพื่อแลกกับการยืดอายุของวิญญาณ อันนี้ผมว่าคุ้นๆนะครับ การทำงานแบบนี้ ว่าไหมครับเพื่อนๆ เอาละครับ เรามาพักชมสัตว์ในตำนานที่น่ารักของเกาหลีมั่งดีกว่าครับ เจ้าตัวนี้มีชื่อว่าบูแก ที่ถูกส่งมาจากอาณาจักรแห่งความมืด มีภารกิจขโมยดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ ที่มันทำให้เกิดปรากฏการณ์สุริยุปราคาและจันทรุปราคา จากตำนานพื้นบ้านเล่าว่ามีอาณาจักรแห่งความมืดที่ถูกเรียกว่ากามังนาลา พระราชาแห่งเมืองกามังนาลา มีความเบื่อหน่ายกับความมืดของอาณาจักรของเขา จึงอยากมีแสงจากดวงอาทิตย์และดวงจันทร์เหมือนอาณาจักรอื่นบ้าง เขาจึงส่งสุนัขตัวใหญ่มหึมา บูแก ที่เป็นสัตว์ในอาณาจักรแห่งนี้ ไปไล่ล่าตามหาดวงอาทิตย์และดวงจันทร์มาที่อาณาจักรนี้ให้ได้ เมื่อบูแกมาถึงดวงอาทิตย์ มันก็ทำการงับพระอาทิตย์โดยทันที เมื่อมันพยายามกัดไปเรื่อยๆ ความร้อนจากดวงอาทิตย์ก็เริ่มร้อนขึ้น ร้อนขึ้น จนมาทนไม่ไหว คายดวงอาทิตย์กลับมาตามเดิม แล้วกลับไปยังอาณาจักร จึงทำให้เกิดเหตุการณ์สุริยุปราคา ส่วนบูแกที่ส่งไปขโมยดวงจันทร์ เมื่อมันกัดดวงจันทร์ ดวงจันทร์ก็เย็นจนปากมันเป็นน้ำแข็ง ทำให้มันทนไม่ไหว แล้วยอมแพ้คายออกมาเหมือนกัน ซึ่งมันก็ทำให้เกิดจันทรุปราคา ความพ่ายแพ้ของบูแกในการขโมยพระอาทิตย์และพระจันทร์นั้นล้มเหลวทุกครั้ง แต่พระราชาก็ไม่เคยหมดหวัง หรือคิดที่จะยอมแพ้เลย เขาได้พยายามส่งบูแกที่แข็งแกร่งกว่า ไปขโมยดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ตลอดเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน แต่ก็ยังไม่สำเร็จ ต่อมาครับ เป็นสัตว์ในตำนานของเกาหลี ที่ผู้คนให้ความนับถือและน่าจะคุ้นตาเราพอสมควร นั่นก็คือสิงโตแฮชี หรือแฮแท เจ้าแฮแทตัวนี้เป็นสัตว์ในตำนานอีกหนึ่งตัว ที่มีความสำคัญต่อราชวงศ์เกาหลี จนเป็นสัญลักษณ์ของราชวงศ์และสื่อถึงความภักดีที่มีต่อประเทศ มีต้นกำเนิดเกิดจากประเทศจีน บริเวณชายแดนของแมนจูเรีย ที่ในตำนานจีนเรียกว่าเซี่ยจื้อ และมันทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยของเกาเหยา ซึ่งเป็นผู้คุมกฎหมายของจีนในสมัยโบราณ เมื่อใดที่มีคนก่ออาชญากรรม แฮแทจะโจมตีพวกเขาด้วยเขาของมัน แต่ในตำนานของเกาหลีจะไม่มีเขาเหมือนเรื่องเล่าของจีนนะครับ แฮแทในตำนานของเกาหลีนั้นจะมีลักษณะคล้ายสิงโต ร่างกายกำยำ มีเกล็ดที่แหลมคม และมีกระดิ่งที่คอของมัน นอกจากมันจะมีความสามารถในการตัดสินความผิดแล้ว มันยังทำหน้าที่เป็นผู้พิทักษ์ ป้องกันภัยธรรมชาติ และอัคคีภัยได้ด้วย จึงทำให้เกาหลีมีรูปปั้นของมันตามสถานที่ต่างๆ เพื่อคุ้มครองคนบริเวณนั้น ตลอดประวัติศาสตร์เกาหลี แฮแทถูกใช้เป็นตัวนำโชคสำหรับกองทัพและการบังคับใช้กฎหมาย แม้แต่ในปัจจุบัน แฮแทยังเป็นตัวแทนของความยุติธรรมและอำนาจของเกาหลีเอง ซึ่งในปี สองพันแปด แฮแทเวอร์ชันสุดน่ารักก็ได้กลายเป็นมาสคอตอย่างเป็นทางการของกรุงโซล และมีการ์ตูนร่วมสมัยจากการ์ตูนยอดนิยมของเกาหลี เรื่อง The God of High School ใครเคยดูคอมเมนต์บอกแอดหน่อยนะครับว่าสนุกไหม เพื่อนๆเคยได้ยินเรื่องกระต่ายบนดวงจันทร์กันใช่ไหมครับ ตำนานเกาหลีก็มีกระต่ายพระจันทร์เหมือนกัน เรียกว่าไททกกิ ซึ่งเป็นนิทานพื้นบ้านของเกาหลี มาจากอิทธิพลจากศาสนาพุทธ ที่มักจะถูกเล่าช่วงฤดูการเก็บเกี่ยว ซึ่งเพื่อนๆน่าจะเคยจินตนาการว่าในดวงจันทร์กลมๆสีขาวนั้นมันเป็นรูปอะไรใช่ไหมครับ และหลายๆประเทศก็มีเรื่องเล่าแตกต่างกันออกไป ส่วนในคลิปนี้จะเล่านิทานของชาวเกาหลีเรื่องหนึ่งให้เพื่อนๆฟังตามนี้นะครับ กาลครั้งหนึ่งเคยมีหมู่บ้านแห่งหนึ่งมีกระต่าย สุนัขจิ้งจอก และลิงอาศัยอยู่ด้วยกัน จนมาอยู่วันหนึ่งพระราชาบนสวรรค์ได้อยากทำการทดสอบจิตใจของสัตว์ทั้งสาม โดยเขาลงมาจากท้องฟ้าและปลอมตัวมาเป็นขอทานในหมู่บ้าน จากนั้นก็ขออาหารจากสัตว์สามตัวนี้ ซึ่งผลการทดสอบก็คือ สัตว์ทั้งสามก็รีบไปนำอาหารมาให้ชายขอทาน ไม่นานนักสัตว์ทั้งสามก็กลับมาพร้อมอาหารที่แตกต่างกันมาให้ชายขอทาน จิ้งจอกได้นำปลามาให้ ส่วนลิงก็เป็นผลไม้ แต่กระต่ายนั้นมีแค่หญ้ามาให้ขอทาน ซึ่งแน่นอนครับว่าขอทานไม่สามารถกินได้ จึงเกิดความละอายที่ความสามารถของมันนั้นหามาได้แค่หญ้า จึงทำการจุดไฟด้วยหญ้าที่มันเก็บมา แล้วก็โดดเข้ากองไฟ เพื่อให้ชายชราได้กินมันแทน การกระทำของกระต่ายนั้นจับใจพระราชาเป็นอย่างมาก จึงทำการเสกกระต่ายนั้นไว้ที่ดวงจันทร์ เพื่อเป็นผู้พิทักษ์ของราชา และเป็นเครื่องเตือนใจถึงการเสียสละอันสูงส่งของมัน จึงเกิดมาเป็นเรื่องเล่าสืบต่อกันมาหลายศตวรรษ เป็นยังไงกันบ้างครับ หวังว่าเพื่อนๆจะสนุกกับเรื่องที่ผมนำมาเล่าในคลิปนี้นะครับ หรือเพื่อนๆมีเรื่องอื่นแนวๆนี้ นอกจากเรื่องที่ผมเล่า สามารถคอมเมนต์เล่าให้เพื่อนคนอื่นรู้ได้นะครับ ถ้าชอบการเล่าเรื่องแบบนี้ รบกวนกดไลค์ กดติดตาม หรือคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้า ขอบพระคุณที่รับชมครับผม